เครื่องบินคันจะหลิวจิ๋วอยู่ไหนคะลำจะหลิวจิ๋ว
ดูนั่นน่ะ
<laughs>
จิ๋วไหมโอ้ไหนเครื่องบินจะหลิวจิ๋วหาไม่เจอเลย
ไม่เห็นอ่ะดูนั่นไง
อ๋อรอรอรอ
โอ้นี่ถ้าเกิดพี่พร้อมไม่ชี้ย่าไม่เห็นเลยนะพูดจริง
เขากำลังขึ้นหรือลงอ่ะ
มันจะคู่
นี่มันลงอยู่อ่ะ
มีอีกไหมมีอีกไหมพี่ท็อปต้องหาลำใหม่แล้วต้องหาลำใหม่แล้วพี่พร้อมตาดีมากเลยเห็นเครื่องบินแล้วเนาะมีไหม
เครื่องบินอยู่ทางนี้ เห็นไหมคะ นี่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 อยู่หลังคุณย่าเลยเครื่องบินอยู่หลังคุณย่า
เห็นไหม
เครื่องบินอยู่หลังคุณย่าเห็นไหมคะ
E I E I O
เอาเร็วไปเร็วพี่หมีเสร็จแล้วพี่หมีว่างแล้วไปเร็ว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  เร็วเร็วเขารออยู่ครับ โอ้โห โอ้โห
E I E I O E I O E I E I O
อยู่เราอยู่ฟาร์มเนาะเราก็ต้องร้องเพลงฟาร์ม
แล้วเป็นโอแม็กโมโหอะไรก็ไม่รู้
O M O H A K
เวอร์ชันใหม่
E I E I O มัวมัวแด The wheels on bus
The wheels on the bus
Go round and round, round and round, round and round. The wheels on go round and round all day long. The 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 wheels on bus go round and round, round and